อยู่ซื่อๆ
ยังมีอยู่
ที่เหลือว่าเฮ็ดเงียบๆ สวย ร้องเพลงให้สวย
อ๋อ บ่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้นั้น มันว่าสิออกมาแล้ว มันคือบ่
อี ออกมาแล้วเด้ล่ะ
ไว้เดี๋ยวนะ ผมนอนถ่าอยู่ว่าหมู่เสียน้ำนี่
เข้าไปเลย
ผมฮู้จักเบอร์โทรเจ้าเด้ ก่อนพอดีโทรบอกตาเอเลย
นั่นละ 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 ไปเลย
อันนี้เอาไปเลย
เมื่อวานนี่หัวหน้าจอด
คอยาวเลย
บ่ตกบ่ เอามาแล้ว มันตก
มัน
ไข่มัน
กบหางมัน ตัวเดียวเลย ขาหน้ากับขาหลัง
ยาย จุไข่หำบ่
จุไข่หำมา มา
โอ้ย โอ้ย
สอนแล้ว
แน่ไข่หำ
ใส่ดิบกับเอฟซีเพิ่นเด็กกินแล้ว ให้เบิ่งแล้ว
ไข่หำงัว มันระเบิดแล้ว เป็นไง
กลมกล่อม
หมูเสียไปบ่กิน
สูตรอูมามิ
มีดทั้ง
แล้วขี้งัวมัน
ปาดเลย
เป็นหยังขี้งัว
มา มา มา
มันซ้ำเพีย
บ่ต้องฮ้อน ปานนั้นก็ได้ เพราะไอ้ตัดอยู่หม่องนี้อยู่แล้ว
หวานแน่
ได้อยู่บ่ เอา
หวาน หวาน หวานครับ ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง
นั่นละ อุ้ย ตัวนี้เพิ่นมาติดหัวหน้าจอด ไปฟันกระดูกให้ยังไปฟังหางชุดมันน่ะ อยู่ลวงได้ไหม
โอ้ย ตัวแรกก็บ่ได้นอน
เอา เรือมาเบิ่งการเอาเปรียบเขารัด
เขารัดหม่องนี้อยู่นี่ เขารัดบ่ ตัดเลย
บานนะครับมีด
ขวานนั่น ใช้ขวานไปใส่
เอาไปยังขวานนั่น เอามาให้มันทัน
โอ้ ใส่ซับคอ ใส่ซับคอ
เอาขาบ่ จะมาเอาขา เอาเนื้อออกก่อน
เนื้อออกเลย
เนื้อออกเลย
เดี๋ยวนี่เล็บมันนี่
เอามันกล่องเลย มันจะง่ายกว่าของ
แม่นอยู่ไอ้
มันเสีย
หวานเลยครับ
เอาวันที่ 15 เนาะ มันจะเกี่ยวข้าวนำ
ตัวน้อย บ่น่าสิพอดอก คันเอาซ้ำ วัดเท่าไหร่ 8,000 โอ้ 8,000 มัน
บ่หลายหรอก
แม่น
มันเลือดหลายๆ มันไปถือใจคนก็หมูอะ
ไปมาจนได้เสีย
เลือด
เอาไดไปสับ
นั่น
ดูไดเขามาเอาไปก่อน
เลือดบ่พอเด้
ต้นเลย
ท็อปเล่าเลยอะ มีแนวตักบ่
นี่ตักจุน
นี่หมอนบ่พอเด้
ใส่ถุงหมอมาอีกเด้อ ให้มันได้เลือดหลายๆ งัวมันต้องอยากได้เลือดหลายอยู่ดิ
ยามใดเลือดมันก็ปอดๆ นี่
สิใส่ถุงผ้าก็บ่ได้
แม่นบ่
ถุงนี่นะมาเลย โอ้แกทำได้หรอถุง
โม่หน่อยนี่อยู่
นี่เลือดทุน
แต่ว่าง้อต้องใส่เลือดด้วยเนาะ
หน่วยมันมีเลือดมาแต่เป็นหน่วย
นี่ก็เนี่ยแค่นี้ละ
เมื่อกี้ท่านบักเผาบ่ได้กินข้าวของเขาบ่
บอกินบักแตง
นั่นอยู่ตัวนั้นนั่นผมปาดออกอยู่นั่นเขามือเจ้านั่นบักเผาขาวๆนั่น
เราบ่กินนั่นเด้นี่หัวเราเนี่ยหน่วยหนึ่ง
พื้น เหียลงพื้น
ไป
โอ้ยเอาแขวใส่หยำมาไหนเลย
ยืมเขียวผมดิเลย เดี๋ยวผมยำให้
ต้มมันโอ้ย
หกอันนี้
พอมันเนี่ย
มีมาถามเอาโคก
พก
โอ้ยตาย
แน่นอนดีเลย คนอยู่บนเงินไผ่หลีนะนอนหลับนั่งหลับเสือเลยมั้ย
กูบ่สนไผแล้ว
แมน
กูสินอน
ใช่นั่งหลับอยู่ซื่อนี่ อันเข้าอันเฮ็ดอันยังก่อนเมื่อหน่อยเกิดลงให้จังไงวะ คนฝ่ามาแน่หน่อยนายเอ้ย ให้ดี
บ่เป็นบี้มันบี้มัน
เอาถุงน่ะใส่กับมือ ที่เอานั่นนั่นน่ะถุงหูหิว
เอาแค่จะสองถุง
นี่หยังกินบ่
จ้องด้วยกระดูกชีวิตผมฮิป
เอาเดี๋ยวบอกให้เป็นอยู่เลย
ปลาลัด
เขาออกเลยนะ ปันงานเลย
โอ้ยมี
งั้นเราลงไปเลย
ไหนสิไหนสิไหม
หลังนี่
เอาแมวไว้ไหน
ใส่ครับย้อนครับมื้อนี้
ล้างเอายังล้างเอา
บ่ได้เห็นหินแน่หิน
ย้อนกับใครหำย้อนคือกันบ่ครับ
แต่เรากินที่ไหนเรามีการยิงมันตอนนี้เดี๋ยวขอกินเดี๋ยวมึง
จีกินได้นี่
มันต่อเนื่อง
ครับนี่สดๆเลยครับ
ลิ้นให้แล้วกูเกิดไม่ต่อ
สดๆจีกินได้ครับ
เหลืองหรือเปล่า
เอาท่านนะ ผมก็จีให้ท่านกินบ่ได้จีให้ข่อย
บ่โอ้
พวกนี้พี่หนาอยู่หนองไข่มาพ่อที่เปียได้
เอาเลยครับเอาเลยเอาเลย
พี่หนา
เรื่องยังเดียวนี่ไหม
รู้เลย
ปานกินขี่ได้ป่ะเนี่ย
สันนี่สัน
ปานกินขี่ได้
กันสั่นมันอยู่ ง่วงบ่ครับง่วงกันบ่มีกินขี่บ่แซ่บ
ใช่ป่ะ
แม่นครับ ครับเอาเลยนี่
อุ้ยยำเลย
โอ้ยเสียงแตกบ่ได้แช่น้ำเกลือว้าแต่มันแช่ให้แต่ว่าแช่อยู่บนเมาเด้เพราะว่าตู้ฟิตมันอยู่พุ่น
เมียใหญ่มัน
กับหัวกับขามันน่ะนะถ้าบ่มีบ่งแช่
ไม่ได้ดังดีก็ยังดีด้วย
เพราะมัน
ดังดีด้วย
บ่แช่นะ
กินตามเลยพี่น้อง
ตัดปัญหาผมเลยว่า
เข้มเข้ม
ประกอบ
พ่อตัดเอา
นั่นแหล้วปี
ตรวจเลยบาด
เจ้ากระแพงบ่นั่นบ่
โอ้ยแพงแล้วหัวหน้าจอนเพิ่นว่าเอาไว้ก่อนมันก็ไม่ว่ากินขมบาดนี่ผมก็เลยบ่เอามาโอ้ยก็ดีแล้ว
มึงเฮ็ดเป็นแต่ละบ่มึงอยู่บ่จอด
เป็นยังไงวะเนี่ย
ตรวจเลยครับ
ท่านท่าน
เลยบาดนี้
ดีเลยมากดีแต่ว่าหมูยังสิบีบใส่
กินเบียร์
หวานไหม
หนูว่ามันนี่มีกินเบียร์
มีแถวหยำเจ็ดวันเอาตัว
ตัวนี้นี่
รบกวนเอาอันนี้เดียวนี่เดียว
ครับ
เดียวนะจ๊ะเอานี่เดียวจ้ะนี่เดียว
มื้อนี้สิได้กินหรือสิได้กินมื้ออื่นกูกาว่านี่
เดี๋ยวของเพิ่นเนี่ยผม
ของแม่
เงินบุญพอดี
ดีเขาบอกหากันดีนะไม่ติดป่าหากันนะยังเดี๋ยวบ้านแต่มาหากันที่บ้านเด็กเสือ
คนอยู่ไหนกลับมาคนมึงก่อนนะ
อันนี้บอกเหรอ
บ่ได้เอาได้นี่
ที่ผมหวานแห้ง
เดี๋ยวเอาเหมือถือไปนะ
พี่ยังครับพ่อให้เจ้าแล้ว
หมอกินเนี่ย
เจ็บจอนอีกแล้วละ
เฮีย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 
มีใครกินมั้ย
เฮีย
บอกว่าใครขอกินนะผมไม่ได้กิน
กล้องกล้องกล้อง
ควรนี่สิคอยกินผู้เดียวบ่เฮีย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 
นี่ก็เอาขวดมาให้นะ
เอามาอีกมันบ่ได้หกได้น่ะมันสองแถวแถวละหก
ตัวนี้มันหน่อยไปอันนี้
ได้
หัวหน้าคุณเอาพาบรรยาย
มาจ้อนเครื่องเห็นได้บ่
บ่ต้องคุยต้องเว้านะ
กูบ่ฮู้เรื่องนั้นหมายถึงว่า
บ่แล้วบ่แล้วเขาว่าขาหน้าหลังขาหน้าก็หลังที่มันได้
ลากลากลากเอา
ผู้ใด
ให้เสือสีม่วงพี่ได้หลายนะพี่
เจ๊ได้เจ๊ได้เจ๊ได้
เอาหลง
เจ๊จะกังเลยเจ๊จะกังจะกัง
แต่หัวกระหม่อมเลยด้วย
จนน้อย
จนใหญ่
แต่นี่
ไปมือ
ของแท้
จอดจอดหาตัวจอดนะตัวจอดนะ
เอาอยู่เลย
เอาใส่เอาผู้ใดสิรี
เอาเงินไปซื้อเหล้าใส่เนี่ย
โอ้ยเราอยู่นี่เราอยู่นี่
ไม่จากก็ได้
ลงมาลงมาลงมา
ครบยัง
เปล่าเมื่อเด็กกระบอก
จะเฝ้าเมื่อ
เขาจะโบกเนี่ยป้าเขาจะโบกเนี่ย
เอาโบกเดียวเท่านั้นบ่
ไปไปแค่นี้แหละบ่กินหรอกบ่กินหรอกเอามาเนี่ย
แห้งเข่าไม่
เห็นคนมีดบ่
บ่มันหา
เต้นเลยใส่กันได้เ
บ้านเดียวกัน
ที่บอกไหน
ใครจะเป็นคนเต้น
หนึ่ง
เออทางคนเต้นอ๋อ
เหมือนมีมาน้ำใส่กันได้เรียนเต้นอย่างนั้นเลย
เพื่อน
ติดต่อว่าไง
ถ้าบ่มีคนเต้นบักแซมสิเป็นคนเต้น
เออ
บ่มีเสียงชัน
บ่ถือข้อเม็ดเองบ่แม่นทางถนัดข้อเม็ดเลย
จอยผมได้อยู่หนึ่งสองหนึ่งสองไงว่าอย่าง
บ่ย่างกัน
ยิ่งเงายิ่งเงายิ่งเงา
ดังเอาไปเลย ดังเอาไปเลย บ่แพงเลย
เอาไว้เนี่ย มันสิตกใส่กันนั่น เออ
ไม่
ไฟแม่นะ ไฟแม่ เอามาจีนะ
หก
บ่ได้เกี่ยวเขา ตอนนี้ เอา หกเจ็ดอยู่แล้ว
เก้า 10 11 อีกอันหนึ่ง ครบ มดขึ้นแล้วเด้อทางนั้น
มดขึ้นแล้ว
มดค่ะพ่อ มด มด มด
บ่ทันแล้ว เพิ่นสิเอา เพิ่นสิพาไป
บ่ มันมดขึ้น
มดมันขึ้นใส่ถุงก่อน
ทันแล้วเด้
มันหมดแล้ว หมดแล้ว
หมด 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 หมด
เขาบ่ยอมเสียเปรียบคนเด้อ
ว่ากันผู้ใดฟ้าวก็เอาถุงนั่นล่ะฟ้าวเมือ เพราะว่าแบ่ง
คันว่ามันหลายแล้วก็ คันว่ามันหลายก็เอาไปเลย
ลงใส่เหนียวก็ได้ มดมันก็บ่ขึ้น มัน
เหลือแล้วบ่
ว่ามันหลาย โอ้ คือหลายแต่ 1,000
แปด
ก็ได้
ใจบ่ ใจบ่
แปด
ให้ตลอดผมเดี๋ยวมาได้บ่อันนี้
ตัวนี้มันสิเนื้อหนา
เอาหมอ
คันเอามีด มีด
เออ เขาใจเอากัน
เอาหมอ ใจบ่ ใจบ่
บ่เก็บไปเลย
บ่ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
หลังสีมันมาใส่ตู้เย็น
มันมาไว้ไปแล้วมันไม่อันนั้น
เก็บไว้
ขึ้นมา
เติมเติมใส่